โอ้มาดูคัน UL เย็ดโดแม่งลากไอสัตว์ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย ชิบหายละโอ้โหตายละดูดิดูดิเอาอยู่ปะเนี่ย หมด spool หรอวะกูว่า แม่งผิดคิวไอสัตว์ แม่งผิดคิววะวะ แม่งคันจะหักแล้ววะ โอ้โหดูแม่งวิ่งดูแม่งวิ่ง ดูแม่งวิ่งดูแม่งวิ่งสวายปะวะ อีเอ้ย สวายปะวะ คัน UL แม่งเอ้ยเจอสวายเข้าไปที่งานเข้าเลยกู โอ้ดูดิดู action ดิโอ้โหบ้าบอมาก โอ้โห เป็นยังไง มันยอมที่ไหนล่ะ โอ้โหคันสปิว UL เยดโด ไหวปะเนี่ย ดูดิมันจะหักปะวะคันโอ้โหแม่งเอ้ย ได้ว่าเบอร์พันเยดโดเดี๋ยวมาดูกันว่าปลาจะได้อะไรสายหวานต้องใจเย็นๆสายหวานต้องใจเย็นๆมาละ ใจแล้ว ตัวแม่งอะไรวะเนี่ยปลาดินหรือสวายวะเนี่ย เกือบละอีกนิดเดียว เกือบละ ดู action สายหวานเยดโด โอ้โหหลุดด้วย โอ้โหแม่งหลุด ร้องเลยโอ้แม่งเสียดายอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ตัวแม่งเบลเลอร์เลย ปลาที่หลุดคือปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งคัน UL Steamwork จิ๋วๆแบบนี้ก็รอกเบอร์พัน เอาสวายตัวขนาดนี้ขึ้นได้ดูดิ เห็นปะ แม่งหนังชีวิตเลยอ่ะ โอ้ เกือบตาย แม่งหนังชีวิตเลยอ่ะโอ้โหเกี่ยวปากแม่ง อัดกันเกือบ10-20 นาทีแล้วนี่ สวายนี่แม่งดูดิ หนังชีวิตจริงๆครับ โอ้โหแม่งเจ้า หนังชีวิต หนังชีวิตจริงๆ